ผมขออนุญาตเลยตัดข้ามเรื่องคุณโจ้ไปก่อนนะฮะเดี๋ยวตอนนี้มากันที่เรื่องคุณต่ายดีกว่าคุณผู้ฟังนะฮะเรื่องคุณต่ายรออยู่แล้วนะครับคุณต่ายเนี่ยปัจจุบันนี้อายุ27ปีนะฮะมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะฮะเรื่องราวเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ในย่านบางนาเนี่ยเหตุการณ์ผ่านมาได้ไม่นานเท่าไหร่คุณผู้ฟังเมื่อ2เดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับเรื่องนี้นะฮะให้ชื่อเรื่องว่าห้องนี้พาหลอนนะครับสวัสดีครับคุณต่าย
สวัสดีค่ะ
ต่ายตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
อยู่แถวบางนาค่ะ
อยู่แถวย่านบางนาสัญญาณการรับฟังเป็นอย่างไรบ้างครับ
ฟังผ่านเน็ตค่ะ ชัดเจนดีค่ะ
ฟังผ่านอินเทอร์เน็ตชัดเจนดีใช่ไหมฮะปกตินี่คือฟังผ่านทางอินเทอร์เน็ตตลอดเวลาเลยเหรอครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่จะฟังแห้งค่ะ
ส่วนใหญ่จะฟังแห้งนะ
ทาง YouTube ค่ะ
มาต่ายมาว่ากันถึงเรื่องนี้ดีกว่านะครับเรื่องนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งชื่ออพาร์ตเมนต์เนี่ยเราไม่พูดถึงนะฮะ
ค่ะได้ค่ะ
ต่ายไงฮะเรื่องเป็นไงเชิญเลยครับ
ค่ะ คือตอนนั้นดูหอค่ะ แถวแถวย่านบางนา เพราะว่าใกล้มหาลัยที่เรียนอยู่
อือฮึ
ก็ทางเจ้าหน้าที่เขาก็พาขึ้นไปดูที่ชั้น4ค่ะ
ครับ
ก็มีห้อง 406 กับ 411 ที่ว่าง
อือฮึ
ตอนแรกเข้าไปดูห้อง 411 บรรยากาศรู้สึกอึดอัดอะค่ะ
อืม
ก็เลยเดินเข้าไปห้อง 406
ครับ
รู้สึกบรรยากาศห้องเย็นเข้าไปแล้วรู้สึกสบายใจนิดนึงอะค่ะ
อือฮึ
แล้วตอนนั้นคือรีบหาหอก็เลยตัดสินใจบอกเจ้าหน้าที่ว่าคือจะเช่าห้อง 406 อยู่
ครับ
ก็อยู่มาสักพัก 2-3 เดือนไม่ค่อยมีอะไรเพราะว่าช่วงนั้นติดโปรเจกต์จบอะค่ะ ก็จะไม่มีเวลาสวดมนต์นั่งสมาธิก่อนนอนทุกคืน
อืม
พอเรื่องตอนที่เกิดคือกลับหอประมาณ 4-5 ทุ่ม เราเดินไปเข้าห้องน้ำได้ยินเสียงผู้ชายพูดว่าดึกดื่นป่านนี้แล้วทำไมยังไม่นอนอีกหรอ
ครับ
คือเสียงอยู่ตรงกับระเบียงอะค่ะ
อือฮึ
แล้วตอนนั้นก็เลยเอะใจว่าคือข้างห้องที่ติดกับเราห้อง 407อะคือเขาย้ายออกไปเกือบ2 อาทิตย์แล้ว
อืม
แล้วเสียงที่เราได้ยินอาจจะห้องอื่นคุยโทรศัพท์หรือเปล่าอะไรอย่างงี้ก็เลยไม่ได้เอะใจอะไร
ครับ
ผ่านมาไม่นาน 4-5 วัน ก็เข้าห้อง ได้ยินเสียงเดิมอีกค่ะ
อือฮึ
เขาพูดว่ากลับมาแล้วเหรอ
อืม
หนูก็เริ่มใจไม่ค่อยดีละ
อือฮึ
พอคืนนั้นนะคะอาบน้ำอะไรเสร็จก็คือเปิดไฟห้องน้ำอย่างเดียว
ครับ
ทาครีมทาอะไรเสร็จปุ๊บเห็นเป็นเงาอะค่ะพี่ดำๆอยู่ที่กระจก
อืม
ครึ่งหนึ่งอะค่ะ
อือฮึ
เป็นรูปร่างคน
อืม
หนูเลยไม่แน่ใจว่า เจอเราหรือเปล่าอะไรอย่างงี้คือว่า เป็นคนที่กลัวเรื่องพวกนี้เราเป็นคนที่เจอเรื่องนี้บ่อยอยู่แล้ว
อืมฮึครับตาย
พอผ่านมาจากนั้น มาสังเกตที่ตรงระเบียงห้องน้ำที่เป็นกำแพงอะค่ะ
อือฮึ
ที่เป็นโซนระเบียง
ครับ
ก็สังเกตเป็นเห็นเป็นนิ้วคนนะคะ
นิ้วคนเหรอเออเออ
เป็นรูปอยู่ติดกับกำแพงมี5 นิ้วอะค่ะพี่
อืม
ตอนนั้นหนูก็ ไม่ได้คิดอะไรหนูก็คิดว่าลองเอาผ้าชุบน้ำมาลองไปเช็ดออกสักนิ้วนึงว่าออกหรือเปล่า
ครับ
ตอนแรกนึกว่ามันคราบเลือดค่ะพี่เพราะว่าสีมันเหมือนคราบเลือดมากเลย
อืม
ก็เช็ดออกหนูก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นคราบสีตรงระเบียงที่เขาอาจจะมาทำห้องก่อนหน้านี้ที่จะย้ายมาอยู่ที่นี่หรือเปล่า
อือฮึ
ก็เลย ไม่ได้เอะใจอะไรพอหลังจากนั้น หนูก็ ไปไหว้พระ แล้วก็ไป รับน้ำมนต์ขวดมาค่ะคือว่าในใจคิดว่าไม่อยากเจออะไรเรื่องพวกนี้หรอก
คือเพิ่งอ่าฮะ
ก็ นำน้ำมนต์เนี่ยมา รดทั่วห้องเลยค่ะ
อืม
รดระเบียงห้องน้ำรดในห้อง
ครับ
พอหลังจากนั้น ประมาณ2 วันนะคะพี่
อืม
หนูนอนดูอยู่ทีวีอยู่ ประมาณเกือบตี 1แล้ว
ครับ
ได้ยินเสียงอะไรแตกอะค่ะพี่อยู่ตรงระเบียง
อืม
เสียงดังเหมือนคนปาแก้วค่ะ
ครับ
เปียก หนูก็ไม่ได้เอะใจไม่ได้คิดอะไรพอมา ตื่นมาดูตอนเช้า กะละมังมันแตกอะค่ะพี่
กระมังมันแตก
ยาว กะละมังที่ซักผ้าค่ะ
อืม
ที่วางผึ่งลมไว้ที่อยู่หลังระเบียงอยู่แล้ว
อืมอืม อืม
มันแตกออกมา แล้วหนูก็มาสังเกตขาหนู
ครับ
คือเป็นรอยช้ำอะค่ะ
อืม
เหมือนมีคนนำนิ้วมากดที่ขา
อืมฮึ อืม
หนูก็เริ่มใจไม่ดีแล้ว เลยโทรไปหาพี่ที่เขารู้จักที่เขาเป็นคนมีองค์ค่ะสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้
อืมฮึ
เลยโทรไปถามเขา
ครับ
ว่าที่ หนูเจออะ มันคืออะไรแล้ว
อืมฮึ
เขาโกรธหนูหรือเปล่าที่หนูไปรดน้ำมนต์ไล่ที่เขาอะไรเงี้ย
อืมฮึ
เขาบอกว่า คือ ผู้ชายคนนี้เสียที่ระเบียง
ครับ
ตั้งแต่ก่อสร้างแล้ว
เสียที่ระเบียงตั้งแต่ช่วงก่อสร้าง
ใช่ ตั้งแต่ช่วงทำก่อสร้างตึกค่ะ
อืม
แล้วเขาบอกว่าไม่ได้มีแค่คนเดียวนะ
อืมฮึ
หน้าห้องของเราอะ มีผู้หญิง ยืนอยู่เหมือนเราอะไรสักอย่าง
เหรอครับ
ค่ะ แล้ว ตรงเตียงที่หนูนอนนะคะคือพอหลังจากนั้น ก็ไปทำบุญทำสังฆทานไงให้พี่เขาก็คือ
อือฮึ
ไปจับตรงกำแพงที่เป็นรอยนิ้วอะค่ะ
อือฮึ
บอกแล้วก็บอกอธิษฐานบอกเขาว่าคือ หนูขอโทษนะที่หนูไปรดน้ำมนต์ไล่พี่เขาหนูจะทำสังฆทานให้พี่ทุกอาทิตย์
อืม
หลังจากนั้นก็ทำตลอดทุกอาทิตย์ก็
อือฮึ
ไม่มีอะไรแล้วก็ ถัดมาจากนั้นเดือนหนึ่งไม่นาน
ครับ อือฮึ
ตรงที่หนูนอนนะคะมันจะตรงกับ เสาที่ยื่นออกมาค่ะ
อืม
ปกติห้องของที่หอมันจะเป็นกำแพงใช่ไหมคะพี่
ครับ
แล้วมันจะมีเสาอะยื่นออกมาเหมือนเป็นคานนะคะ
อือฮึ อืม
คือหนูจะย้ายเตียงไปที่อื่นก็ไม่ได้เพราะว่า ติดตรงของอยู่ก็เลยต้องนอนตรงกับคานตลอด
อือฮึ
เหตุการณ์ของวันนั้นคือขอเท้าความก่อนนะคือว่า ก่อนหน้านี้ไปนอนกับแฟนนอนที่คอนโดแฟนแถวแถวย่านใกล้ๆหอ
อืม
แล้วก็ กลับมาที่ห้องคือ
ครับ
ทะเลาะกันรุนแรงนิดนึงอะค่ะ
อือฮึ
แล้วเราตัดสินใจว่าเราอะจะย้ายออกเพราะว่าเราจับแฟนว่าแฟนเขาเจ้าชู้มีคนใหม่อะไรอย่างนี้
อืม
พอ นอนที่ห้องอะค่ะ สลืมสลือเหมือนกับว่า นอนนอนตื่นขึ้นมาเรากึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะพี่
อือฮึ
มีผู้หญิง
อืม
ใส่ชุด เหมือนชุดผ้าคีริ้วขาดขาด
อือฮึ
ผ้ายาวประมาณตาตุ่ม
อือฮึ
ผมยาว
อืม
พี่เคยเห็นหน้าคนที่เขาบอกว่า เป็นศพแล้วแบบแห้งๆก้านๆเหมือนเสียชีวิตไปนานแล้วหรือเปล่าคะ
อ่านึกภาพออกครับ
หน้าเขาจะเป็นอย่างนั้นเลย
ครับ
แล้วเขาพูดกับหนูว่า มันเป็นภาษาหยาบคายค่ะแต่ว่า เขาพูดว่า จะย้ายออกก็รีบๆย้ายออก
คือพูดแบบเราแบบนี้เลย
โอเออยู่นั่นแหละ
อย่างงี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่เขาทับกดทับตัวหนูหนูขยับไม่ได้
อืม
หนูก็ ตกใจมากเลยโทรไปถามแฟนว่า ใครอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่แฟนบอกว่าที่ห้องเขาก็ไม่มีอะไรนะ
อืม
พอหลังจากนั้นไม่นานคือจะเจอผีอำตลอดอะค่ะ
เหรอครับ
บางทีก็จะเป็น อย่างที่ล่าสุดที่เจอคือเป็น กึ่งหลับกึ่งตื่นนะคะ
อืม
นี่รู้สึกว่าเหมือนมีเด็กอะมาคลานทับตัว
ครับ
แล้วเหมือนเด็กร้องอะค่ะแอ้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 
อือฮึ
เราก็สะลึมสะลือตื่นขึ้นมา คือตกใจแบบเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
พอจะโทรไปเล่าให้แม่ฟังกำลังจะอ้าปากพูดโทรศัพท์สายหลุด
อืออือฮึ
เหมือนน้องเขาไม่อยากให้เล่าให้ฟัง
อือฮึ
หลังจากนั้นก็ทำบุญตลอดคือเจอเรื่องผีอำเนี้ยมาเรื่อยๆตลอด
อือฮึ
แม่ก็เลยถามว่า ไปช่วยเหลือวิญญาณเขาไปทำบุญแผ่เมตตาให้เขากรวดน้ำให้เขาไม่ไหวเขาเลยไปบอกต่อหรือเปล่า
อืม
ก็เลยมาให้เราคอยช่วยเหลือตลอด
เหรอครับ
ค่ะเรื่องที่หอทั้งหมดก็มีเท่านี้ค่ะ
มีอยู่เท่านี้แล้วเราอยู่ที่หอนี้นานขนาดไหนครับต่าย
คือตอนแรกที่เจอคือหนูอยากย้ายออกมานะพี่แต่ว่าค่าประกันแพงมาก
อืมเท่ากับว่าตอนนี้ก็ยังคงอยู่
ก็ย้ายออกมาได้ เพิ่งย้ายออกมาเมื่อปลายเดือน สิงหาเนี่ยค่ะ
เพิ่งปลายเดือนสิงหาที่ผ่านมาเนี่ยคือเรื่องมันเกิดขึ้นเมื่อ2 เดือนที่ผ่านมาก็คือเราเข้าไปอยู่นานขนาดไหนครับเราถึงเจอเหตุการณ์เนี้ย
นานประมาณเกือบ2 ปีค่ะ1 ปีกับอีก11 เดือน
1 ปี11 เดือนถึงจะเจอ
เจออยู่อย่างเงี้ยตลอดค่ะ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละ2 ครั้งวนเวียนอย่างเงี้ย